มาค่ะมา ปิดร้านไปโดนมื้อนี้ บ่มีแฮงก็เลยสิมาฟื้นแล้วก็เลยมาตำบักถั่วบักหุ่งบัดนี้ บักถั่วก็สดสดพี่น้องเอ้ยแม่ ทั้งบักถั่วทั้งบักหุ่งบัดนี้ อะไรยินบ่ ทุกคน จัดไป ให้สร้างเหยียบให้บ่ รับรองเจ้าบ่ฟื้นแน่ๆ กระดูกเจ้าสิหักย้อนพู้นแหล้ว หน่อยเฮ็ดหยังกินก่อ เอาพากันกินเส้นเบิดทุกคนเลยมื้อนี้ บักเขือกะสด โอ้ย หลายหลายหลายร้อยไร่เลยล่ะเพิ่นมีบ่แม่นหลายร้อยไร่ดอกเพิ่นมี
ส้มตำแซ่บนัวของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้กำลังเทใส่ถาดนะคะ
สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวแป๋มคนโก้จ้าพี่น้อง มื้อนี้อยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆ ค่ะพี่น้อง ก็พอดีมีบักหุ่งค่ะ แล้วก็เลยมาลวกขนมจีนนะคะ สิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งเผ็ดนะคะ น้ำหลายๆ ค่ะพี่น้อง กะบักถั่วดำนะคะ ตำบักหุ่งใส่บักถั่ว แล้วก็เอาบักถั่วมาแกม จ้า มากินตำบักหุ่งแซ่บๆ นำกันค่ะ น้ำหลายๆ พุ้นนะพี่น้อง มา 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 นะ ผักแกล้มก็มีบักถั่วนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้บ่มีผักอิหยังหลายค่ะ มีส่ำนี้ มีส่ำนี้จ้ะ นะคะ โอ้ย พี่น้องมาเบิ่งค่ะ มาค่ะพี่น้อง มา มา บัดนี้ มากินตำบักหุ่ง มากินตำบักหุ่งคำใหญ่ๆ นำกันจ้ะ นำกัน นำกัน บักถั่วก็กรอบคักพี่น้อง บักถั่วสวนของหมู่ เพิ่นปลูกเอง เพิ่นเอามาฝากพี่น้อง แซ่บ แซ่บคักพี่น้อง เผ็ด มาค่ะ มา มีปลาหมึกอบนำพี่น้อง ปลาหมึกน้อย แต่ว่าเพิ่นอยากออกไหม้จักหน้อยพี่น้อง มันออกขมๆ นิดนึง เผ็ด ก็บ่ได้ใส่หลายเด้อล่ะพี่น้อง ตอนบักหุ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย บักพริกกะเผ็ดคัก เผ็ดคัก เผ็ดแน่ มื้อนี้บ่มีผักเลยพี่น้อง แซ่บ เผ็ด นางเผ็ด มาค่ะ มา จุกแล้วพี่น้อง ข้าวปุ้นหมดเป็นกำ ตำบักหุ่งยังบ่ทันหมด เผ็ด ว้าย คือเผ็ดแท้พี่น้อง รอดบ่เนี่ย ผักก็บ่มี โอ้ย แซ่บก็แซ่บ เผ็ดก็เผ็ดพี่น้อง เผ็ดจ้ะ เผ็ด โอ้ย
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสาวแป๋มคนโก้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย